ปลาแดกกาฬสินธุ์หอมหอมหอมเลย
เป็นจั่งใด
อื้อหื
แซ่บทุกที่
อสุดยอด
เอาละครับผมคำมาแรงมากกะหาแต่แนวอยู่แนวกินครับผม โอ้ยคุณแม่เพิ่นเฮ็ดหยังบุญนะ
มื้อนี้ลูกชายบอกว่าอยากกินปิ้งเนื้อว่าซั่นว่าตำกับตำบักถั่วว่าซั่นเพิ่นกำลังไปหาแนวมาตำอยู่ว่าซั่น
ปิ้งเนื้อ
ก็เลยจัดให้โดนๆจั่งได้หยุดงาน
อ๋อ เลิกงานมา
จ้ะ
คำมาแรงมากกะจังซี่แหละครับผม
จ้ะ
ตามวิถีชีวิตของ
เพิ่นว่า
เรียบๆง่าย
เอาเนื้อไม่ติดมันนะแม่ว่าซั่นว่า
ๆอย่างอยากกินซื่อๆเนาะ
ปิ้งใส่เกลือว่าซั่น
ปิ้งคือจังไปอั่นทงไร่ทงนานี่นะไป
จ้ะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ
แม่ก็อดบ่ได้แม่ก็เลยได้เนื้อติดมันมาหน่อยหนึ่ง
หากิน เอาละครับผม ตอนนี้ก็อยู่เถียงนาน้อยนี่แหละนะครับผม
อู้ หลายเติบอยู่ <laughs> อ่ะ สิปิ้งสู่ลูกกินแซ
ปิ้งห้วย่เกลือตื่นมา
บๆจ้ะเพิ่นวางสั่นเด้
เอาจัดไปดังไฟดังฟืนหรือยังล่ะ
ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่เกลือ ให้มันออกเค็มนิดๆเลย มันจังแซ่บปิ้งเนื้อทาเกลือ อ่ะ คั่นให้มันเข้ากัน เข้าน้ำเข้าเนื้อดีๆ โอ้ ว่าท่านได้ปิ้งก็หอมแล้วเด้ <laughs> หอมเนื้อ <laughs> อืม
ไปไป
อ่ะพอละ
ปิ้ง
เข้ากันแล้ว
เอาถิ่มไปจักหน่อยเนาะ
จ้ะ โอ้ไม่หน่อยๆเลยนี่ มาไปจะข้าวหนึ่งค่ะมาเอาเข่าเตาซะ
ว่าทั่ว บ่ต้องบอกมันดอกแม่เพิ่น ย่างเป็นอยู่ดอก
เออ
อืม
ของเฮานะ อืม
นี่แหละย่างนี่แหละครับผม ย่างพ่อกำกามจักหน่อยเนี่ยก็ ให้มัน นี่
อันนี้ติดมันเย็นน้องเลย
กินกับตำบักถั่วแซ่บๆนะ
อืม โอ้ เนี่ยไม่น้ำเลยเด้อเดี๋ยวไปเอาเนี่ยมาตับก่อน
กินยังไงก็บ่ใหญ่ดอก
แม่นี่ดีละ
อืมกิน
กินยังไงกับว่ายัง
กินพอได้สนองตัณหาเจ้าของความอยากความนี่ธรรมดาเลยล่ะครับ
เอ้า
เอาความนัวความแซ่บด้วยกันแม่เด้อ
แม่น
เน้นหนักๆไปเลยแซ่บตำบักถั่ว
ลืมเปิด
อืมนี่แหละ
เด็กปลาขาวปลาเด็กปลาขาวโอ้ยอืมยั่วสันตัวบัดนี้อืมหอมห่วยห่วยปลาแดกกาฬสินธุ์หอมหอม
เอาชิมดู
หอมผักหอมแน่
เป็นจังได
อื
แซ่บทุกที่
อสุดยอด
ไม่มีคำว่าไม่อร่อย คนคนนี้ <laughs> เอาอ่ะมาจัดพระเขามาสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มามามากินข้าวมื้อนี้โฮมญาติโหตก
ปิ้งสิ้นพะนาวะ
ญาติโหโหติกาบ่
ยาติโกหัวติกาโอ้ยเจนเว้ายาก
มา มา
กับตำบักทั่วเสริมน้องใหม่มะมื้อนี้สิได้ทั้งกินทั้งไห้บ่ มาพี่น้องมาตั้งใจตั้งใจมากินน้ำกันแซ่บ
เอา เอาลูกยับเข้ามามามา
ๆหันหน้าเข้ามาได้ปะเขาลูกอืมปลาแดกนัวนัว
จะจำตีรถตีเลย
มุมคำโตรถ
อืม
อืมต้องไปจุดดีดิ
อยากกินหลายอย่างหลายมันได้เลือก
นี่ละแข็งๆนี่ละสีกเอาบ่ต้องหั่นอืม จัดการมา
อืมสีกเดียว สีกสีกไปแดกแล้วมั้ง
เอาเอาเอาไปโชว์ก็ได้ดอก
ปลาแดกจนเสียว่ะ แดกมาจากไหนมาจากมาจากกาฬสินธุ์ด้วยจากสารคาม
ปลาแดกกาฬสินธุ์
ปลาแดกสารคามมีแต่ปลาแดกอัน อันนั้น
ปลาแดกปลาเค็งน้อย
<laughs>
แล้วก็แซ่บนะ
ปลาขอนมันบ่
คำโตคำโต
อืม
ปลาปลาขั้นปลาท่านในน้ำขอนก้อนนะ ทางกาฬสินธุ์เพิ่นมีอั่นห้วยหนองคลองบึงเนาะ
มันมีเขื่อนลำปาวนี่นะ
อืมแม่น
หลายมืออยู่
เข้ากัน เข้ากันดีคัก
แต่หากบ่เห็นหน้า อาจจะมีมือผีปอบมา อืมอืม อืม ยอมรับแล้วมือแหล่ๆในมือผีปอบ
<laughs> ติดมานำตัวหนึ่งล่ะ <laughs> ขอจะได้ตัวนี้เด้อ โอ้ นัวคัก อืม
ปิ้งปลาแดกกินก็ดีครับเนาะ มา เอา
ปลาแดกต้องหาปลาแดกปลานิ่นตัวยังไง
นี่แล้วปลาแดกนะมันเฮา ปลาแดกกาฬสินธุ์ก็แซ่บ มันตัวใหญ่
ปิ้งปลาแดกแล้วเสียบบักพริกเนาะ
แม่น
จี ใส่ข้างๆบ่ต้องตำโอ้ สุดเท่านั้นล่ะ อืม อันนี้แหมดีดี <laughs> ใส่มากันปิ้งแหม
ปิ้งเนื้อเสือนี่ จะติดสูเนื้อสันไว้เหรอ สังเกตดูมันเนื้อเสือสำหรับ สำหรับคนเขียวดี
มา
แต่ว่าสู่ ความแซ่บความมันนี่สู่เนื้อเสือแล้ว เจ้าครับ
เอาลูก แข็งๆตะเบิง อืม
อ่า
โดนกินอีกทั้งสี่ก็แซ่บเลยนะ <laughs> มันได้บรรยากาศ
ถือว่า เป็นการมา คุยกัน
<laughs> กินห้องกัน
ม่วนซื่อๆบ่ถือว่าเป็นการกินกัน หรูหราอลังการนะครับ ถือว่ามา <coughs> เล่นอยู่ไร่อยู่นา
กินท่านแม่บ่ล่ะ <laughs> เสริมน้ำมันแซ่บๆ แซ่บดู แซ่บบ่ใจ
มึงดูเล็ก ลูกลูกลูกเกรงใจ
<laughs>
เนื้อแดงใจวายพี่น้องเอ้ย
ตำเจียวบะหมี่เนื้อเจียวบองแดงเจียวไว้เลย
โอ้ยนี่ ได้ประคามอ่อนมา ไปแจกได้ปีเลย
ยืมหน่อยเด้อ
ได้กินหลายเลยเข้มยังไงเลย
<laughs> เอาก็ธรรมดาปลาแดกบ่เค็มมันก็
ว่ามันได้ปีมัน ไปแดกได้ปีใช่ไหม
อืม อืม เสริมน้ำมัน
แข็งเลยเดียว
โอ้ต้องเสียงหย่ำสนั่น <laughs> อยากกินเนื้อเสือแต่พอได้เอามีดมาหั่นแซ่บๆ
ปากกันลมหยัง
อยากอาย
หังเบิ้งสิกัดให้
เฮ้ยกินโลด บ่กินโลดกินโลด บ่ต้องมากัดให้
เอาเอาเอากันไหนเอา
โอ้ย
อืม เดียวกินกินบ่เดี๋ยวกัดให้
ที่เดียวต้องยำให้ละ
มันแซ่บอีหลีเนื้อเสือปิ้งใช่ไหม
แต่
ถ้าเสือปิ้ง
อืม
อันนี้มีทันเนี่ยว่า
อืม
แซ่บเนาะ
ร้อน
จะอีสานได้สำหรับผู้เฒ่าที่ บ่มีแขว ผู้เฒ่าพวกนี้แขวดี
อืม เจ๊ของกูเลย
เออ เออก็ได้เบิ่ง อายุที่หกสิบแล้วมึง ลูกค้าบอกว่า เปิดกวดให้แล้วนะที่การย่างไปไกลเอาปากกัดปูเลยลูกค้าบอกปาดโธ่ใหญ่เจ้าก็พูดก็พูดเลย
มันอีหลี มันแซ่บพร้อม
เดี๋ยวครับนี่ก็พอแล้วครับผมคืออิ่มแล้ว
มื้อนี้กินกินข้าวได้หลาย
อืม กินกับลูกกับเต้ากินกับ
แซ่บ
หลาน อืม
อืม
มีเวลาก็ หาแนวอยู่แนวกิน มาสู่กันกิน
โอ้ ว่ามันสิกินแกงฝน มือซื่อๆมือมาบ่ตก
เอาละครับ อย่าลืมนายฮ้อยเผือกวิถีสามเฮาแล้วครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าล่ะมันมีหยังหลายหรอก ยามมื้อแลงก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง การอยู่การกินการคุยกัน
<laughs> ฮักกัน
อืม
อย่าปาอย่าถิ่มกันเด้อ
การเสวนากัน
<laughs>
บ่มีหยังหลายครับผม
จ้า
บ่ได้หรูหราอลังการ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า